พอเวลามันเริ่มสงบอ่ะมันเริ่มไม่คิดอย่างอื่นแล้วมันเริ่มไม่ไหลไปทางไหนแล้วมันเริ่มสงบอยู่ตรงนี้สงบอยู่กับพุทโธไม่หลุดแล้วเริ่มไม่หลุด ทีนี้เริ่มพิจารณาสิ เราตายแน่ยังไงเราก็ตายทุกคนมันตายหมดไม่มีใครไม่ตายทีนี้ ต้องพิจารณาความตายแล้ว พิจารณาความตายเป็นอารมณ์ทีนี้เราจะพิจารณาความตายเป็นอารมณ์เราพิจารณายังไง เนี่ย เราป่วยไข้ได้มันเพราะอะไร เราก็เริ่มพิจารณาแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกๆการเกิดเนี่ย อะไรก็ตามที่เกิดมันปรากฏขึ้นมาเมื่อไหร่ มันย่อมมีการเสื่อมเสมอ มันมีความเสื่อมเป็นธรรมดา ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ในโลกเนี่ยถ้ามีการเกิดย่อมมีการเสื่อม เราป่วยเป็นมะเร็งเรียกว่าเสื่อมไหม ความแก่เรียกว่าเสื่อมไหม ผมร่วงเรียกว่าเสื่อมไหม
เสื่อม
เนี่ยเรียกว่าเสื่อมทั้งหมด อาการเนี่ยมันมีได้เพราะเรามีเกิด ผมร่วงได้เพราะมีอะไร เพราะมีเส้นผมให้ร่วง
ใช่
ใช่ไหมหนังมันเหี่ยวได้เพราะอะไร มันมีหนังให้เหี่ยว
มีนาให้เหี่ยว
แล้วเรามีเสื่อมความเสื่อมเป็นธรรมดาในร่างกายเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเสื่อมได้เพราะอะไร เพราะมันมีเรา ถ้าไม่มีเรามันจะมีอะไรเสื่อมไหม
ไม่มี
ไม่มีพระเจ้าเลยสอนว่าความเป็นจริงเราไม่มีอะไร แต่เราไปยึดในความเป็นเราเนี่ยว่าเราเนี่ยเป็นเราเนี่ยฉันนะฉันเอง มันเลยเกิดความรักในตัวเราเรารักตัวเราเอง ฉันจะตายไม่ได้ฉันยังไม่อยากตายตอนนี้ฉันยังอยากมีชีวิตใช้ชีวิตสุขสบายไปตลอดต่อไป แล้วถ้าตายฉันจะไปไหนต่อ มันรักตัวเองเพราะเรายังมีความยึดมั่นถือมั่นว่าเนี่ยมันฉันนะ ต่อให้อาจารย์พูดว่าเนี่ยมันไม่ใช่เราเราก็ยังคิดมันจะไม่ใช่ได้ไงมันก็ต้องเป็นเราเพราะเรายึดมั่นถือมั่นมาตลอดสังสารวัฏนานยาวนานว่าเนี่ยคือฉัน ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าไม่ใช่ฉันไม่ใช่ใครไม่ใช่เรา เพราะมันอาศัยเหตุในการเกิด มันเกิดขึ้นมาได้เพราะมันมีเหตุในการเกิดถ้าไม่มีเหตุในการเกิด มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ อาจารย์ยกตัวอย่างปากกานี่นะปากกา มันจะเรียกปากกาได้เนี่ยเพราะมันมีองค์ประกอบของปากกาครบถ้วน เป็นชิ้นหนึ่งด้ามเนี่ยครบเลย เนี่ยปากกาฉัน ถ้าหายเอาล่ะจะเริ่มหาปากกาใหม่แล้วหรือจะเริ่มทุกข์ร้อนแล้วใครเอาปากกากูไปวะ เพราะปากกาฉันเนี่ยยึดแล้ว แต่ถ้าไม่มีปากกาฉัน เราจะยึดไหมไม่ยึดเพราะมันไม่มีอะไรให้ยึดมันไม่มีปากกา คำถามคือถ้าปากกาเนี่ย มันออกไปคนละชิ้น เนี่ยไม่รู้กี่ชิ้นแล้วเนี่ย แล้วก็จัดกระจายกันไปคนละทิศคนละทาง ยังเรียกปากกาไหม ไม่มีอะไรเป็นปากกาแล้วเพราะอะไรมันไปไหนไม่รู้มันเป็นเหตุปัจจัยในการมารวมกัน มันไม่มีความเป็นปากกาเลยมันแค่อาศัยเหตุปัจจัยมารวมกันให้เกิดขึ้นเป็นปากกา มีอะไรเป็นเราตรงไหนไหมเนี่ย ไม่มีแต่รวมแล้วเป็นไงเป็นเรา เพราะอะไรปากกาฉันมันยึดแล้วไงแต่ความเป็นจริงมันอาศัยพลาสติกอันนึงที่มีหัวมีไส้สปริงอันนึงที่อยู่ในหัว แล้วเอาไส้ปากกาที่มีหมึกเนี่ย เอามาประกอบเข้ากับหัว เอาตูดปากกาเอาตัวปากกามาใส่เอาตูดปากกามาใส่ จนเกิดเป็น ปากกา
ค่ะ
เนี่ยปากกาเกิดแล้ว แล้วก็เรียกว่าปากกาฉัน เนี่ยประกอบไม่ได้แล้ว เนี่ยปากกาฉันแล้ว นี่เห็นไหม เพราะอาศัยเหตุปัจจัยในการเกิด แล้ววันหนึ่งเสื่อมไหมล่ะปากกาเสื่อมหมึกหมดไงเสื่อมแล้วหมึกหมดใช้ได้ไหมเนี่ยปากกาเคลี้ยงทิ้ง
เสื่อม ไม่ได้ จริง
สรุปเป็นเราไหมเนี่ยไม่เป็นแล้ว
ไม่ใช่
ทำไมไม่เป็นเราล่ะตอนแรกมันยังเป็นเราอยู่เลย เพราะมันเสื่อมหมดแล้วอะ เนี่ยร่างกายเรากำลังเดินสู่ความเสื่อม แล้วสุดท้ายเนี่ยนำไปสู่ความตาย ตายเนี่ยเรียกว่ากายแตกทำลายเนี่ยเสื่อมสุดแล้วไม่มีความจำเป็นใช้อะไรไม่ได้แล้ว ร่างกายเน่าใช้ยังไง
ใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ถูกไหมมันจะยังหวงอยู่ไหมร่างกายเน่าๆไม่มีทางหวงเพราะอะไร มันเน่าแล้วมันใช้การไม่ได้เราก็จะไปหาอะไรไปหาปากกาอันใหม่
เน่าแล้ว
ก็คือแสวงหาการเกิดต่อไป
หาร่างใหม่
ก็ไปเกิดอะไรไปเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็ไปก่อเอากายใหม่ เนี่ยเรียกว่าเหตุปัจจัยในการเกิดและการตาย เราเพียงแต่อะไรเข้าไปยึดว่าเนี่ยฉันเท่านั้น แต่เมื่อแตกทำลายเน่าเสื่อมหมดประโยชน์ยังเป็นเราอยู่ไหม
ไม่เป็น
ไม่เป็น ลองเอาเมียมานอนอยู่ข้างแต่กายไปสร้างศพเมียนายเมียตายก่อนเราทุกวันเนี่ยนอนด้วยกันได้แต่เมื่อเมียตายจากเราไปนอนอืดอยู่5
ไม่
วัน 6 วันเอากล้ามานอนไหมเนี่ย ไม่กล้าแล้วหมดประโยชน์ใช่ไหมเมียหมดประโยชน์แล้วเพราะอะไรตายแล้วเป็นซากศพยังเป็นเมียเราอยู่ไหม
ไม่ใช่
ไม่เป็นแล้วเพราะอะไรมันไม่จำเป็นแล้วนั่นแหละเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา พระพุทธเจ้าจึงสอนว่าเราอะเข้าไปยึดมันเอง ยึดเองแล้วอะไรเองทุกเอง ทั้งที่มันมีอะไรเป็นเราไหมไม่มีมันแค่อะไรอาศัยองค์ประกอบหรือเหตุปัจจัยในการเกิดขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็อาศัยเหตุปัจจัยนะในการเสื่อมสลายแตกทำลายไปตามกาลเวลาของมันตามเหตุตามปัจจัยของมันแล้วเมื่อเสื่อมไปแล้วจนไม่มีเหลืออะไรเลย เราไม่เหลือยังไงตายไปเอาไปเผาใช่ไหม เผาเสร็จแล้วเหลือแต่กระดูก กระดูกก็ไปลอยอังคารทิ้งบ้างอะไรบ้างจนที่สุดเป็นไงเหลือแต่ผงเหลือแต่เถ้าถ่านไม่เหลืออะไรเลยสุดท้ายก็ปลิวไปในอากาศลอยไปในอากาศลงไปแม่น้ำบ้างไม่เหลือ สุดท้ายมันมีอะไรเป็นเราไหมล่ะ
ไม่มี
ไม่เหลืออะไรเลยเห็นไหมแม้แต่กระดูกสักเม็ดเดียวผงเดียวก็ไม่เหลือเพราะมันเสื่อมไปหมดแต่อยู่ที่ว่ามันจะเสื่อมเร็วเสื่อมช้าเท่านั้นเอง ดังนั้นเราทุกคนเนี่ยไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรมาเป็นเราเพราะอะไรมันทุกข์ เนี่ยเวลาจะตายคนทุกคนเวลาจะตายอ่ะมันทุกข์หมดอ่ะยิ่งรู้ตัวว่าจะตายทุกข์ไหมทุกข์แล้วถ้าเราเป็นสามีภรรยาใครสักคนหนึ่งถ้าเป็นสามีภรรยาเรากับเราเนี่ยตอนแรกตอนนี้มันเป็นเราว่าเราจะตายถ้าเราเปลี่ยนใหม่ ไปรู้แทนว่าภรรยาเราจะตายอ่ะ
แล้วก็ถูก
เราทุกข์ไหมทุกข์ มันทุกข์เหมือนกันหมดไม่ว่าเราจะตายหรือเขาจะตายทุกข์ทั้งคู่เพราะอะไรมันยึดทั้งคู่ แสดงว่าการเข้าไปเป็นเจ้าของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราทุกข์ใจ เพราะฉะนั้นวิธีการพระพุทธเจ้าเลยบอกว่าอย่าไปเป็นเจ้าของอะไร ถ้าไม่เป็นเจ้าของอะไรไม่มีคำว่าทุกข์ ทุกข์เกิดไม่ได้